สวัสดีครับก็กลับมาพบกับผมนะครับ วันนี้มาถึงแล้ว สิ่งที่เรารอคอยกันมาเนิ่นนาน แล้วมันเป็นแบบดราม่าด้วยนะ มันมีดราม่าทั้ง ส่งช้า อั่งเปา ได้แค่ซองละร้อยไม่เคยได้ต่างจากนี้เลย วันนี้ฮะ กล่องสุ่มพิมรี่พายมาถึงแล้วฮะ สั่งจริงดูนะ ยังไม่ถูกแกะออก จะมาลองกันเลยครับว่า ที่แม่งเป็นกระแสดราม่านี่แม่งจริงหรือเปล่า เอ่อเราได้ทำการ แบ่งเป็นสองชุดนะ ชุดละห้ากล่องเป็นสองออเดอร์ใช่ไหม เราสั่งพร้อมกันวันที่สิบมกราคม หกหก วันนี้วันที่อัดคลิปวันที่ ยี่สิบห้าครับ เพราะฉะนั้นไปคิดเอาเองว่าช้าหรือไม่ช้า แต่สำหรับผมผม เอฟไปแล้วก็ ไปใช้ชีวิตแบบธรรมดา มันก็เลยแบบ เฮ้ย เออ มันก็รอไม่นานมากอะแต่ก็เกือบลืมไปแล้ว อ่ะ ลองดูนะครับ นี่นะ ไม่แกะ เริ่มต้นแกะเลย อ่า เขามีกระแสดราม่าว่าบาง กล่องก็ไม่มีอั่งเปา เพราะพิมรี่พาย บอกมาแล้วว่าจะมีอั่งเปาทุกกล่องนะฮะ กล่องหนึ่งกล่องสอง อ๋อกล่องสามกล่องสี่ อันนี้มีสี่กล่องแสดงว่ากล่องที่เหลือจะมีหกกล่อง นะ อีกออเดอร์หนึ่งจะมีหกกล่อง นะ ดูนะฮะ ยังไม่ถูก เปิดทั้งหน้าหลัง โอเค เช็คสภาพเรียบร้อย เฮ้ย เพิ่งเคยสั่งของพิมรี่พายครั้งแรก พูดตรงๆสั่งเพราะแม่งมีอั่งเปาเนี่ยแหละ เขาบอกว่ามีทุกกล่องนะฮะ แล้วขั้นต่ำนี่คือเป็นแบงค์แดงนะ ผู้ที่ไม่เคยสั่งเลยฮะ กล่องแรก คือเวลาเราจะสั่งของอ่ะ เราก็ต้องหา หาของที่มันเหมาะกับเราก่อน ถูกต้องปะเออ แล้วเราค่อยสั่งมันจะได้มีประโยชน์ ผมก็เลยสั่งคอลลาเจน <laughs>
ไม่เอาอะ
ฮะ
ขนาดลงไป เออ
เฮ้ย
ไม่ใช่หมื่นนะ
เฮ้ย หนาอยู่ คอลลาเจนไว้ก่อนนะลูก <laughs> ซองแรกฮะ
ไม่เกินห้าร้อย
เราจะเปิดทีเดียวเลยไหม หรือเปิดเลย
เปิดเลยเปิดเลย
เปิดเลยใช่ไหม
ไม่เกินห้าร้อย
ไม่เกินห้าร้อยเหรอ เขาได้กันร้อยเดียวคุณ
สองร้อย
สองร้อยเฮ้ย เอฟมาสองร้อย สองร้อยเก้าสิบ คอลลาเจนสองกล่อง ให้มาสองร้อยก็เท่ากับว่าเราซื้อคอลลาเจนในราคา เก้าสิบบาท
ไหนโกโก้กาแฟ
นี่ไง เดี๋ยวเราจะลองดู
อันนั้นอะไร
มันจะมีทั้งอะไรนะ มีโกโก้ มีกาแฟ
กาแฟคอลลาเจน
ถูกต้องปะ
อืม
เออ แล้วแต่ฮะ อันนี้กันไป กล่องที่สอง
อันนี้คืออะไร
โอ้คอลลาเจลอีกแล้วอะ เฮ้ย มีซองแดงทุก ทุก ทุกกล่องจริงๆนะ เห็นปะ
อย่าเพิ่งว่าถูกอีก
เฮ้ย สองร้อย สองร้อยนะ ได้นะ ของคอลลาเจลนะ คอลลาเจล ไปสองกล่องแล้วอ่ะ เหลืออีกสองกล่อง ส่วนมันจะมีเซตของไอ้นี่ด้วยนะ กาแฟดำนะ กาแฟดำนั่นมันเป็นของพี่ชายผมเขาสั่ง เฮ้ย โอ้โห เปิดมาเจอซองแดงเลยนะ ไม่ต้องลุ้นเลยนะ
อันนี้อะไรคอลลาเจนอีกเหรอ
ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจ ดูก่อน เฮ้ย กล่องนี้น่าจะเป็นคอลลาเจลทั้งหมด น่าจะเป็นของผมเลย เซตนี้เป็นของผมทั้งหมด คือทั้งหมดที่ เอฟ ไปเนี่ยมันเสียเงินไป
สองพัน
สองพันสามร้อย บาท คอลลาเจลมาอีกแล้วนะ กับซองแดง ทำไมนี้หนากว่าปกติวะ คิดไปเองเปล่า
นี่ก็หนา
เพื่อนรัก สองร้อยอีกแล้ว เฮ้ย แต่ที่เขาดราม่าบอกว่าได้แค่ใบละร้อย
มันอาจจะ
เขาบอกว่าเนี่ยมีแบงค์ร้อย
ไม่รู้อ่ะ
แบงค์แดงใบเดียว เฮ้ย แต่ผมเนี่ยสามเนี่ยได้มาหกร้อยแล้วนะ
อืม
ได้มาหกร้อยนะ ครึ่งหนึ่งแล้วนะ
ถ้าสมมติว่าเปิดทุกกล่องได้สองร้อยสองร้อยนี่เกือบจะได้ของฟรี
เออ ครึ่งหนึ่งจากที่ผมสั่งแล้วนะ
ไม่ต้องรอดูกาแฟ
เออ ทีนี้ต้องรอดูเป็นพวกกาแฟฮะ
อ่าอันนี้เป็น
อันนี้เป็นคอลลาเจล
สินค้า
อ่า สินค้าแต่ละชิ้นมันจะได้ไม่เหมือนกันนะ รอดูรอดู ซองแดงมาแต่ไกลฮะ ไม่ต้องลุ้นของผม แสดงว่าคอลลาเจนของผม มีทุกกล่อง ซองแดงมีทุกกล่อง อีกหกกล่องที่เหลือจะเป็นกาแฟดำ เป็นกาแฟลาเต้ แล้วก็เป็นโกโก้ อ่า มีทุกกล่อง มีทุกกล่องของผมนะ แสดงว่าของผมไม่ดราม่าแล้ว เพราะของผมมีทุกซอง น่าจะเหมือนเดิม เฮ้ย เท่าเดิม
จะเฮ้ยทำไม
<laughs> ที่ตอนแรกเห็นมันเหมือนว่าเป็นแบงค์ม่วงๆ อีกสองร้อย
โอ้ถ้าสมมติว่าสองร้อยครบสิบกล่องอะ เหมือนซื้อของทั้งหมดในราคาสามร้อย
นี่เท่ากับว่า ชุดนี้ชุดละสองร้อยเก้าสิบ สี่ชุด
เท่ากับ ชุดละเก้าสิบอะเหมือนได้มาชุดละเก้าสิบถูกป่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ผมได้คือมาแปดร้อย ไม่แย่ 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 ดูฮะ อ่ะ สอง อันนี้อีกสอง ใช่ไหม เป็นสี่ สี่ อันนี้อีกสอง เป็นแปด เป็นหก อ่ะ หก โยนมา หก อ่า อันนี้ เป็นแปด ผมได้คอลลาเจลแปด กับเงินอีกแปดร้อย โอเคฮะ กินคอลลาเจลกล่องละสี่สิบห้าบาท โอเคนะ แล้วเดี๋ยวเรามาต่อภาคสอง ว่าชุดที่เหลือ จะมี อั่งเปาครบไหม แล้วได้ซองละเท่าไหร่ สวัสดีครับ